ตรงนี้นะครับที่ว่าเป็นสวนที่สมพรตั้งใจมาซื้อนะครับ เพราะว่าสมพรได้เงินมาจากรายได้ของ YouTube นะครับ คนที่ยังไม่ผ่านนะครับ หรือว่ากำลังใจจะหมดนะครับ อย่าเพิ่งถดถอยนะครับ สู้ๆต่อไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทำช่องยูทูบเบอร์นะครับ ก็บางที ที่เราไปหาเพื่อนๆนะครับ ไปเที่ยวหาในไลฟ์สดหรือว่าใต้คลิปของเขานะครับสำหรับทักแชท พูดคุยหรือว่า อยู่คอมเมนต์อยู่ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆทุกคนนี่ที่เขาทำช่องนี่เขาจะกลับมาเขาจะรู้จากตัวตนของเขาเองนะครับ แต่บางครั้งเวลาก็ไม่มีบางคนที่เข้ามาอย่างของสมพรเข้ามาตรงนี้นะครับ เป็นสวนและวิวทิวทัศน์มากมาย ก็จะสัญญาณก็จะไม่มีเหมือนกันนะครับออกไปแต่ละครั้งนะครับ เรา ก็ต้องตามกลับนะครับ จะกลับเลยก็ยากนะครับ ผมต้องอย่าลืมว่า AI หรือ Google ของเขาแน่นอนนะครับ มันจะเหมือนกับการ เราแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็ต้องกลับไปบางครั้งนะครับ ก็จะช้ามั่งนะครับ ก็จะนานมั่งนะครับสำหรับงานนะครับ ทุกคนต้องทำงานประจำเนาะ ทุกคนจะต้องทำงานประจำอยู่แล้วล่ะนะครับ ก็ ต้องรอให้เขาว่างงานด้วยนะครับ แล้วก็ทุกคนต้องวิ่งหาคลิปนะครับ เหมือนกันนะครับ แล้วแต่แนวทางของบุคคลเนาะ เราก็จะกลับไปหาเพื่อนๆที่ทำช่องด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกๆท่านที่ท้อถอยด้วยนะครับสำหรับการงานนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกประการนะครับ ปรารถนาสิ่งใดสมมาตรปรารถนาเด้อนะครับ เดี๋ยวเราไปแวะดูสวนของคนเดินดินแต่ยังไม่ได้แผ้วทางนะครับ วาดหวังว่าจะทำเกี่ยวกับยางพารานะครับ เพื่อที่ให้คนอื่นเข้ามาดูแล้วก็ได้ความรู้กลับไปด้วยนะครับสำหรับสาวผู้ไทยไกลถิ่นกับ สาวผู้ไทยใจเตื่อยนะครับขออภัยสำหรับสาวผู้ไทยใจเตื่อยกับคนเดินดินกรีดยางพาราเก็บเล็กผสมน้อยนะครับ รายได้จาก เงิน YouTube นะครับที่ทำนะครับ อาจจะไม่ปังไม่ดังเหมือนช่องอื่นนะครับ แต่ได้นิดได้หน่อยผสมกันทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับ เก็บ ตรงนี้นะครับ เก็บรายได้ที่ได้มาจากตรงนี้มาซื้อนะครับ
แมวงูแล้ว เห็นมั้ยนะ
ไหน
นั่นน่ะงูเห็นมั้ยนะงูสิงน่ะ
นั่นๆๆอยู่น้ำเป็นบ่น่ะอยู่ลงไปอยู่แล้วมันมีเลื่อยที่มันเขียดจับเอา
เห็นอยู่ งูสิงกินน้ำอีหลี ตรงง่ายเลยทางงูสิงอีหลี
ขอถ่ายรูปหน่อยเด้อค่ะ ขอถ่ายรูปให้โชคให้หมานเด้อบ่ได้ง่าบ่ได้เฮ็ดหยังเด้อ โอ้โซ่หัวออกกล้องเว้ยโอ้เด็ดเด็ดเด็ด งูสิงกันเหรอ
อืม
โอ้เร็ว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  แน่นอนเลย เก่ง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 แม่ได้ออกกล้องเว้ย
งูสิงไหมเขาสิงหยังเนี่ย
ฮะ
สิงหอยปะ แม่แม่ง
บอสิงดงสิงดง สิงดงลงเล่นน้ำเหมือนดิ ตัวผู้ จะได้มีแรงบันดาลใจนะครับว่าโอ้คนเดินดินทำไมถึงทำได้เราก็ต้องทำได้นะครับแนวทางแต่ละแนวทางต้องปังอยู่เสมอนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาไม่ถึงรอบของเขาเฉยๆนะครับ ตรงนี้ทางอาจจะจื้น
ยัง
เนี่ยนะครับเขาก็มียางนะครับสำหรับ FC ของสมพรเหมือนกันนะครับเขาติดต่อเข้ามานะเราก็มาดูยางเขาเราอยากได้นะครับเขาก็แบ่งให้นะครับแบ่งขายให้ นะครับสำหรับสวนนี้เป็นสวนของ FC สมพรเลยเป็นแม่เลี้ยงที่ใจดีมากเลยนะครับ นี่นะครับได้รับผลแล้วเขาบอกสมพรสนใจไหมผมก็เลยเข้ามาดูนะครับผมบอกผมมีตังค์น้อย <laughs> ก็เลยมาขอเขานะครับเขาก็เลยแบ่งขายให้นะครับผม นี่นะครับเป็นยาง 1,600 นะครับยาง 1,600 นะครับตรงนี้ อาจจะไม่ได้เดินดูเนาะเพราะว่าของสมพรเข้าไปข้างในลิบเลยครับผม
สวนนี้ก็ยังเล็กเพิ่งปลูก
เนี่ยตรงนี้นี่เขาซื้อใหม่นะครับเขาซื้อใหม่ต่อจากแม่เลี้ยงเหมือนกันนะครับตรงนี้เนี่ยซื้ออยู่ประมาณ 50,000 กว่าบาทนะครับ 50,000 กว่าบาท นะครับ
กำลังปลูกอยู่
กำลังปลูกยางเหมือนกันนะครับ FC ของคนเดินดินเหมือนกันนะครับทดลองไปด้วยกันเดี๋ยวเรามาดู นะครับติดตามชมเรื่อยๆนะครับได้ผลประโยชน์แล้วก็ได้ความรู้มากมายนะครับ ส่วน FC คนไหนสนใจอยากจะได้พื้นที่นะครับอยากจะได้พื้นที่ นะครับก็ติดต่อใต้ลิงก์มาคุยเป็นการส่วนตัวนะอยากได้จริงๆนะครับอย่ามาล้อเล่นกันนะครับอยากได้จริงๆสมพรก็ จะไม่เอาค่านายหน้าไม่เอาอะไรทั้งสิ้นสำหรับ FC ของคนเดินดินกรีดยางพารานะครับเราว่ากันที่เห็นๆเลยจ่ายกันแบบเห็นๆเลยมาแค่เติมน้ำมันให้สมพรพอ นะครับ
ข้างๆก็มีป่าสักป่าส้มนะ สวนมะม่วงหิมพานต์สวนส้ม
เนี่ยตรงนี้เขาจะปลูกมะม่วงหิมพานต์นะครับพี่น้องเนี่ย อีกไม่กี่ปีก็ได้รับผลนะครับ แล้วก็จะมียางแซมนะครับ
นี่สวนส้ม
สมพรต้อง เดินเข้าไปไหม
เดิน
ฮะ
ไม่มีที่กลับรถข้างบน
หน้าบ้านลุงตุ๋ยอะ
ไม่มี
กลับไม่ได้เหรอ
ไม่กว้างพอ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูไหม
เดี๋ยวค่อยไปดูไม่รถไม่เอาเข้าจอดไว้นี่ก่อน
จอดไว้นี่เนาะ เดี๋ยวนะครับสมพรถอยรถแป๊บนึงเอายายเตยลงสมพรถอยรถแป๊บ
นี่ค่ะทางเข้า ว่ามีสวนส้มด้วย
แม่นะครับพี่น้องข้างในนี้นะครับที่ ประสบความสำเร็จจากช่องของคนเดินดินนะครับที่มีรายได้นะครับรายได้ตรงนี้ถึงจะไม่มากนะครับแค่ไม่กี่เหรียญเองแต่เราก็สะดุดพี่น้องเราก็มา ซื้อที่ไว้แปลงนี้นะครับเพื่อที่จะ แต่ของผมไม่ใช่อยู่ข้างนอกนะครับผมอยู่ข้างในเดี๋ยวมันจะสมบูรณ์มากนะครับเพราะว่าเป็นน้ำนะครับเราสามารถหาปลาหาหอยหาอะไรกินได้นะครับสำหรับเข้ามาคนไหนที่จะมาแคมปิ้งไหมเขาเรียกแคมปิ้งไหมยายเตย นะครับแคมปิ้งสำหรับ FC ของคนเดินดินเนาะสนใจที่จะเข้ามาดูเนาะ จะพาเข้ามาชมในสวนแต่ทีนี้สวนของสมพรยังรกอยู่เลยนะครับยังไม่ได้แผ้วถางนะครับเพราะว่า ยังไม่แล้งนะครับช่วงนี้เขาจะห้ามเผานะครับสำหรับไฟป่านะครับ ต้องวางแผนวาง แป้นก่อนว่าจะทำทางม้ายังไงนะครับ
นะ
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางเข้าที่เราทำทางนะครับเข้าสวนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหาปูหาปลาหาเล็กๆน้อยๆได้นะครับ เอามีสัญญาณด้วย สัญญาณปุ๊บปิ้งเลย
นี่สิ มีทั่วไปแหละมีบางทีมันก็ไม่มีขาดให้หา
นี่นะครับแปลงนี้นะครับ แปลงนี้นะครับที่สมพรซื้อไว้นะครับแล้วก็แปลงนี้กำลังจะเตรียมจ่ายตังค์นะครับสองฝั่งนะครับรวมประมาณเกือบ15 ไร่เนาะ15 ไร่อยู่ประมาณหลักแสนนะครับผมก็ยัง ท่านใจดีมากเลยอนุเคราะห์ให้ผ่อนนะครับ กำลังหาตังค์นะครับ พี่น้องตรงนี้จะขุดสระนะครับ ตรงนี้จะขุดสระแล้วก็ทำทางรถขึ้น นะครับ เราไปทำห้างช่วงอยู่ข้างบนเนาะเราจะได้รับสัญญาณกันเต็มที่นะครับ แล้วก็ข้างบนนู้นก็จะปลูกยางที่ไม่ใช่ดอยนักนะครับเป็นที่เนิ่นๆนะครับผม นะครับถ้าได้สองฝั่งก็จะปลูกยางไว้สำหรับคนเดินดินไม่มีเวลานะครับ ไม่มีเวลาที่จะเข้ามากรีดเองก็จะให้ FC หรือว่าบุคคลที่รับจ้างนะครับเผื่อบางทีสมพรได้ไปอยู่บ้านแฟนนะวันข้างหน้านะครับ มันไม่ได้ดอยเห็นบ่ ไม่ได้ดอยเท่าไหร่เนี่ย ตรงนี้มันขึ้นได้เนี่ย ตรงนี้มันขึ้นได้แล้วเราไปทำห้างตรงนู้นไงทางขึ้นเหมือนของพ่อเลี้ยงวันน่ะ ข้างล่างนี่เราก็ขุดสระ แล้วเอาดินมาโปะตรงนี้ไว้
อันนี้เป็นของคนเดินดินหมดเลยใช่ไหมกล้วย กล้วยคนเดินดินก็มี
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับเจ้าของพื้นที่เขาเดี๋ยวเขามาตัดเอานะครับเราก็ขอทางแค่นู้นบนข้างล่างก็จะทำทาง คือเราซื้อตรงนี้ไปแล้วนะครับ เราซื้อตรงนี้ไปแล้ว แต่ว่าเราจะให้เขาทำทางไว้สำหรับรถหลบด้วยนะครับ
โอ้ยเย็นสบาย
สาวไทยบอกมานอนได้ทั้งวันทั้งคืนเพราะว่ามันไม่มีแสงแดดลงแล้วมันจะล่มหมดทั้งสองฝั่ง
โอ้ยห้างน้อยซิตี้
นี่มันกลับได้ไหมเนี่ยหนู
ลุงตุ๋ย ห้างน้อยซิตี้ลุงตุ๋ย
นะครับพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายนะครับสำหรับ FC ทุกๆท่านนะครับก็ทางช่องคนเดินดินกรีดยางพาราขอให้เป็นกำลังใจนะครับ ช่วยผลักช่วยดันนะครับช่วยเชียร์นะครับสำหรับกำลังแรงใจที่ยังขาดปัจจัย <laughs> ที่จะจ่ายเขาอีกนะครับผมก็ช่วยชมแล้วก็แชร์นะครับแชร์แล้วก็ Subscribe กดติดตามนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆที่เป็นชาวเกษตรกรสวนยางอยากจะสู้ให้ถึงฝันเหมือนกับสมพรทางช่องของคนเดินดินกรีดยางพารานะครับก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันมาเรื่อยๆนะครับก้าวมาถึงจุดนี้ได้นะครับก็เพราะรายได้ของ YouTube และกำลังใจของพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรสวนยางทุกๆท่านนะครับ หยาดเหงื่อทุกหยดนะครับเงินทุกบาทนะครับสมพรก็เก็บมา ซื้อไว้นะครับเพื่อที่วันหน้าวันหลังนะครับสมพรแก่ตัวลงนะครับไม่มีเวลาที่หรือจะไม่มีกำลังขึ้นกรีดยางรับจ้างนะครับก็ได้มากรีดของตัวเองและได้รับผลนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม
นะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์สำหรับ ทางช่องของคนเดินดินกรีดยางพารานะครับ เราก็เข้ามาวันนี้จะพามาชมพื้นที่ของในสวนนะครับ เดี๋ยวก็จะ มีภาพมุมสูงที่เราถ่ายแล้วก็ลงไปให้ดูนะครับผมตรงนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พบกันคลิปหน้านะครับผม